พอกันอีกเทื่อที่สองพี่น้องเอ้ยบ่แล้วบ่ทั่วกระวงนี่นะ
กินข้าวปุ้นบัดนี้
แซ่บแห้งให้ตาจอยงัดต่อ
ใช้อันนั้นใช้จานของเจ้านี่แหละ
ใส่จานขออีกบ่นะ
นี่ใช้
แล้วแต่เจ้า
ผักเสริมนะหมดเลย
อยู่ในหันแล้วผักเสริม
เอาน้อยแท้ผักเสริม
บ่เห็นหุงตัด
แต่เอาเครือมาโอ้ เรื่อง
แซ่บบ่เฮ้ยน้ำมันน่ะขุนคักอีหลีเนาะเพอมันยังอยากขุนโพดอยู่เนาะ
ใช้จับเดียวก็พอแล้ว มือ <laughs> จังนั้นมันใส่น้ำแล้ว มันสิยากเอาบ่วงซักนะใส่จานนี่มันเต็มจานเลย
รอบจากเดือนละเดือนกว่า ตั้งแต่วันเกิดอีลอย
เห็นอยู่บ่นี้บ่บังบ่
บางเอาออก ย่อลงหลุมย่อไปเบื้องนั่นค่ะ เออ โอ้ยสูงเพิ่นกะยกขึ้นสูงเลย <coughs> มีตีนมีหยังได้
ยกเมื่อไร
มีกระดูก
อายบ่
ไม่ชอบกัน
เกือบบ่เบิดว่าซั่น บัดขอยกินอิ่มแล้วมันเศร้าหายเด้อมันลิ้นเซย
ย้อนสลับเข้าไปเลย
แม่นซะบ่อีหลับอิ่มแล้วสุม
สลับเข้าไปเลยจมเข้าไปเลย
น้ำบ่พอบ่อยู่หมอน้อยผู้ยัง
เอาแต่น้ำมันละ
อืม
ยังคือชีวบุตร แม่ น้องกินในข้าวปุ้น
เฮ้ยเฮ้ยใส่ถ้วยโตนะเฮ้ยมาป้าเห็นให้มา
เพื่อไอ้ส้มเนี่ยฮะ
เออถ้วยสมมาสุม นางงามๆบ่ กูไปนั่งข้างลุงเบื้องน่ะไป อะ
มา
ไปคุณลูกไป
ลุงซุ่มสตีนะ
พี่มานั่งเบื้องพี่
เอาไง เอาไง
เอาเฮ้ยอะ พี่มานั่งเบื้องพี่ลูก
มานั่งข้างนี้ ลุงซุ่มสิตีกันนะเป็นเนื้อดื้อ
เจโด FC ก็ว่าอันเข้าใจผิดว่าหายร้านอีกแล้ว แท้หยกร้านน้ำนี่พี่น้องเอ้ย นางงามๆลูกสวัสดีป้าลุงแน่
เข้าในเนี่ย
ไปแล้ว โอ้ยไปสออีกแล้วจะเป็นตากล้องเองเด้อขอเอาลูกนอนก็เด้อ
โอ้ยถึงละอะไร
ไปก็เด้อพี่น้องเด้อ
อ๋อมันคือ เอามากินเนี่ย แค่จานเนี่ยอ่ะ
สบายดีป่ะลุงไงลูก สบายดีพี่น้องพี่ป้านะอาบ่ทุกผู้ทุกคนพี่น้อง
เบิ่ง ทูทู อันนี้
อะทูเลยอีกแล้วกะทู
นี่
ทู เพิ่งไม่เอาหา บ่อยกินลายเลยคนหนึ่งท้องเลยสิเอานอนเราบ่ต้องให้กินก็ได้ เอามาขอพาลูกเขาอยู่ไหนมา
เอาไหมทู กินเลย มักกินในข้าวปุ้นนะ
มากอะไรมันหนักเด็กน้อยมันอืด
เอาน้ำให้กินน้ำให้กิน
ไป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  หิบกินหิบกินเจ้านะมันอันคลิปกินยาวนะ สองสามมาได้ น่ะน่ะ
เอาน้ำให้กิน
จะช่วงให้ลูกง่ายแท้โอ้ยลูกคอยอันนี้จอย โอ้ยเนาะ
มันเหนียวเอาน้ำให้กินหน่อย
คนกินอิ่มๆหนึ่งแล้วนี่นะเบิ้งเบิ้งป้าป้านี่ไปละมาป้า
มามามากินข้าวปุ้นเลย <coughs> ต้องกินหมดละ ต้นพวกก็หมดละ
ข้าวนี่บ่มีผู้กินเนาะ ติ๊บนี่ก็ยังเต็ม
ที่เย็นไม่ได้เนี่ยคนรู้
ฮะ
ที่บ่ยัง
บ่ได้ค่อยเย็นแหละ
กินข้าวปุ้นต่ออีกบ่สม
เดี๋ยวพี่น้องกินข้าวปุ้น ข้าวปุ้นบ่ทอปลาหมึกดอกปลาหมึกอย่างปลาหมึก
อยากอยู่บ่ปลาหมึกนะ
อย่างแล้ว
โอ้ย
ปลาหมึกของโปรดได้ปลาหมึกนะ
บ่แล้วอีกเลยพี่น้องเอ้ย น้องเคยอยากปลาหมึกถาก็เด้อ ท่านบ่ตัวอ้าลูกกินน้ำอ่ะ
ให้เวลากินปลาหมึกนะมันกินได้หลายนะ
ลวกกิน
บ่จำในลูกบ่จำ
ลวกจำแจ่วนะ
สะพอไปมื้อน่ะ
จำแจ่วเสื้อจำแจ่วส้ม
เจ้าเฮ็ดกินเฮ็ดเองแล้ว
แบบเจะเฮ็ดน่ะบ่จ้าเฮ้ย
แจ่วซีฟู้ดนะ
ยับเข้าหากันน่ะตี้เฮ้ยนั่งก็คือพิษกันนี่
มันจะ
อยู่พุ่นก็มีแต่
เฮ้ย
ซื้อมากินได้บ่เดียว
บ่หายเด้อเฮ้ย ลูกอันน่ะออกเมื่อกี้น่ะบ่หายเด้อ
พอพอ พอพอพอ พูดไปจำนะแม่พูด
มาพี่ป้าเขานอนป้าเขานอนป้าเขาป้า
หมดอะไรได้ในหม้อหน่อย
ในหม้อน้อยนะย่างอยู่สุม
เอาแล้วนี่ครับ
เอาออกเบิดนะ
เห็นมันขุ่นดอกของมัน
เออเอารถเอารถ
เอาแล้วนี่ ยามัน
ถอกให้น้องเบิดนะเฮ้ย
ทอดเอาแล้ว มีตอนนั้นแล้ว
กินเขาแล้วมางัดกระปุ่นพี่น้องซองเคย
นะ ในอันนะในหม้อคุณเลย
งัดแข่งกันเอามึงเอา
มีตีนเนาะใส่ต้มใส่เนาะ
ได้กินน้ำมันนี่ก็ได้กินข้าวปุ้นกับน้ำมันนี่ก็ ดีสุดแล้วสิไปหาตีนอีกแต่นี่ยังเพื่อจะได้กิน ไก่ตัวนี้3-4เถื่อข้างหมอมันยังบ่ได้ลงจักเถื่อ เอานี้นี้นะแม่นี้ไปหาพ่อนะแม่เบิ้งเบิ้งแม่สิเฮ็ดพี่หลอกเบิ้ง <laughs> โอ้ย อีเราทุญาป้าและอีเราทุญาป้าลุงและ ไผสิลงรอยไผกับบ่ฮู้น้องกินก่อน เอออ้ายกินก่อนน้องกินตำหลัง
อืม อย่ามาอย่ามา อย่าบาย อย่าบายนะ
พี่แม่ทางหลังพ่อไป บ่สุมีญาตินะ ถ้าปิดไพ่ดอกนี่ผู้ใดเราจะสินอนมันหุ่ง
ข้างในก็คงจะ
มันหุ่งได้ทางนี้ กินนมนะบอกกินกินลูกทายดูดนมแม่ปะนอนนะ
แล้วสิกินบ่เฮยยาแก้ปวดเฮ้ย
หืม
กินบ่ยาแก้ปวด
พอกินกระพุ่นหรือกินยากระปุก
แซ่บอยู่สุ่ม
บ่แล้วมื้อแลงยันเราปวดกระต้นกระโต
ใช่ป่ะ
เขาก็บ่ถาเขาย่องเขาก็บ่ย่องอยู่เลยจนถามเอา <laughs>
แซ่บอยู่แซ่บอยู่
เขาสิว่าแซ่บแซ่บก็บ่เว้าได้ถ่าจนถาม
อืม
การกินการกิน
โอ้เขาย่องบ่เป็นเว้ย
ใช่ไหมบ่เนี่ย
คนเป็นคนมักย่องนี่ <laughs> บอกว่าสั่นแหละพี่น้อง ก็จะฮู้ว่าแซ่บหรือบ่แซ่บ
เฮ้ย
กินเพิ่นมิดจิลีอยู่
บ่าวหายเลยบ่าวซุ่มหายเด้อเด้อ
บ่
การ
เด้อเด้อเด้อ
สุ่มให้
การรวยใส่รวยใส่บ่
เหรอ มื้ออื่นไปปักซองบ่เฮ้ย นมอีลอยเบิดหลายๆกล่องน้อยนะ กินกล่องใหญ่นี่ถิ่มหลายกว่าเสียดายได้ เบิดมื้อก็บ่เบิดกล่อง กล่องน้อยยังว่ามื้อละสองกล่องผู้มันกินนะ หลับ พออีหมูกินบ่ซ้ำบักสุ่มกินซ้ำ สะออนได้กูน่ะ แท้กินข้าวอิ่มมึงได้หั่นน่ะ
ต้องจับ
ท้องจับบ่สุ่มมึงน่ะ
สามบอกเลย
ฮะ
สามบอกเลย
ป้า
ทำนี่แล้วซ้อมสามอันเถอะ
ป้าหลับสามจับ มึงกินไปใส่สุม
คอยกินน้ำซอง
ทำนี่แล้วสามจับ
สามจับอันนี้ได้พี่น้อง
อืม
ปานนั่นน่ะบ่แม่นของโปรดคันปลาหมึกน่ะกูเลี้ยงบ่ไหวดอกสุมกูว่า3 โลมึงผู้เดียว
โอ้ยปลาหมึกแห่งคักแล้ว ของโปรดแล้วปลาหมึก
หนวดนะมึงกินอยู่ปลาหมึกหนวดมันน่ะจ้ะว่ะ
อืม
เลี้ยงบ่ไหวพี่น้อง ระดับ คนเดียวน่ะ3 โลเบิ่งคักแหละ
หนวดง่ายๆอ่ะ
เย็นให้น้องเย็นให้น้องนะ
อืม
อะไรตบมือลากินไก่น้ำอ้อย ลูกกินข้าวกินนมอิ่มพมาหยัดกระปุ่นให้อีกห้วย กินอันนี้ก็เอายังให้ก็กินเลยเบิ่งท้องนะเบิ่งแน่ หุ้ย สิเป็นตะพามเลยนี่นะ บ่งามได้หุ่นบ่งามได้ เพิ่นเฮียนนอนเด็กนางหมู เจ้าเฮียนนอนเด็กเด้อเขาสิตีเจ้า อย่าสีหนาแนวนั้น เฮียนมาใช้สีหนาสีตานะเบิ้ง นั่นแหละไม่มาจังบาดมือหมูเว้นนี่นะ เพราะมันสีหนาผู้ใหญ่หั่นแหละ
บ้านนี้มันสี่บ่
เออผู้ที่บาดเนี่ยสิ
อืม
โอ้ย สะออนพี่น้องเอ้ยสะออนน้องเคยเฮากิน
เนี่ยมันเนาะ
กะทิ ร้ายได้กะทิกล่องปลายพุ่น
มันได้นะมัน
พริกกองง่ายมั้
กล่องใหญ่กล่องน้อยอีก
น้ำมัน
อืม
นั่งเหรอ
ตัว
ย่างอยู่หลับเอาน้ำมาให้มันสุ่มดีกว่า
นี่นั่งเลยอืมพอ
บ่ ก่อน
เอ๊ะจะหันเบิดเทยนะหมอนะ
อืม
กินหันเบิดซับตัวนั้น
มันบูดได้สุก
เดียวให้เป็นหัว เอ๊ะจะหันเบิดรุ่นน้ำมันน่ะกินตัวนั้นนะ
พอมันดีกว่า
เพาะ
ข้าวปุ้นนี่ก็ใส่กระจาดนี่ไว้บ่ต้องใส่ถุง
ไข่ก็มีได้สองหน่วยต้มให้บ่
หมูเอ้ยหมูเอ้ยเป็นลูกไผได้หมูเอ้ยบ่เบิ่งแม่ถามเบิ่งเบิ่งแม่ถามเราเป็นลูกไผ ใช่พ่อนะสิมึงดูฮะเอิ้นพ่อจอยดูพ่อจอย พ่อจอยเอ้ยเอิ้นพ่อจอยเอิ้นพ่อจอย พ่อจอย พ่อจอย อ่ะป้าปาดูป้าปาดู ป้าปา
อืม
เอิ้นพ่อเขียวดูพ่อเขียว ไม่เรียบเด้ไม่เรียบ
พอ
โทษนะเฮ้ย
อืม
กินเบิดแหน่เสียดายนะ
โอ้
ก็เห็ดตะอื้อตะแอะได้หันนะน้ำมันนะ
น้ำมัน
ส่วนเบิดไม่น้ำมันนะ <laughs>
อ๋อ
พี่ตัวจอยแล้วก็มีพี่ลูกตัวจอยแล้วก็มีมา อีลอยกินตัวนี้ พาดูดน้องแม่เจ้าหน่อยนอนนี่ลูก พอกินแล้วแล้วปิดไฟนอนเฮานะ เอออยากก็กินรถ มึงดูพี่น้องมึงดูมึงดูมึงดู
อ๋อเฮ้ย
มันเป็นตาสั่ง โอ้ยเสียงโทรทัศน์เพิ่นก็ดังๆเจ้าว่าสิติดลิขสิทธิ์ซะไปจากน้องพี่น้อง เดี๋ยวเฮาสิเว้าให้มันกวมเด้อพี่น้องเด้อ
อืม
เว้าให้มันกวมเสียงโทรทัศน์ เสียงทีวีถ้าพออยู่ทางใน เบิ่งหาสุ่มสิเบิดแล้วนะ
แบบมีเสียงในจังน้อยพี่น้องครับ การเสียงหย่ำ
กันเสียงหยำ
ยำอยากดังในจังน้อย
ป้า น้องเคยเออลุงยอมเลยลุงนะ ยอมแท้
จองจับ
สองจับน้องนะสามจับอ้ายนะสองจับ เดี๋ยวเว่าพยายามมันความเขาเจ้าขันโฆษณาอยู่โทรทัศน์ยันมันนะ จะว่า ตายแล้วเนาะ ติดลิขสิทธิ์
มาบ่
ตัวพี่น้อง เอาลาพระจากเด้อพี่น้องเด้อมันอ่ะนะ เสียงทีวีเพิ่นเขาโบอยากอันนะปานใดเอาลาพระจากพี่น้องพอกันคลิปหน้าพี่น้องเอ้ยอ้ายบ่สู่ลุงบ่สู่น้องเคยพี่น้องเอ้ยอ้ายบ่สู่น้องน้องกินเก่งกว่า
แซ่บแซ่บแซ่บ
แซ่บแซ่บ
ของแต่เฮ้ยจะคือบ่ให้มันเบิดแน่น่ะมันนี่